มองด้วยปัญหามัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โปรมองด้วยนะรู้อ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาไว
โอ้โหใจรัวอย่างนั้น
โอ้โห
โอ้ ยโปรมาแล้วโอ้
โอ้ย
ย เดี๋ยว
เนื้อคู่
เราไปตาย
แรกกัน
กรรม
กันทำไม
2-2ครับ
อ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวหมอสู้ๆอะไรมีบัก
มีบักว่ะ
เอ่ม
เดินมาเลย
มีบักว่ะทำไมอยู่มีบัก
คุณคิดว่าเป็นยศอะไร
คิดว่าจะหนีพ้นจากซีไฟผมเหรอ
สำหรับผมนะดอกทองเลยเหรอ
ฮะ
คุ้มเหรอ
มาเดี๋ยวรู้เลยซีไฟเดี๋ยวบินเดี๋ยวมีบิน
ไปมีบัก
ขนาด นี่คุณโปรแล้ว
โอ
โอ้ยเอ้สโลนะเปิดตัวแล้ว
ยทำไมโปรไก่วะเนี่ย
นี่คุณโปรแล้วเหรอ
มันดูเสียงดิ
เออโปรอย่างนี้โปรอย่างนี้ก็เอานะ
ทำไมใช้สไนอ่ะ
โป้อย่างนี้มันก็เอามาให้เราเล่นดิ
ถ้ามันโปรแล้วมันเป็นงี้ก็เอานะ
โปรแล้วไก่อ่ะคิดมาก
โอ้ไฟ
ที่หนึ่งมันฆ่าที่หนึ่งมันฆ่าได้ด้วยระเบิด <laughs> ไปโดนกับเฟียวเงาะ
เรือแป๊บนึง เฮ้ยใจเย็นดิ ยศดอกยังโปรเลยอะไรวะ
ทำไมรู้ว่าโอ้โหไอ้ลูกซองรัว
ไปแล้ว
มาหมดเลยตอนเนี่ย
โอ้ลูกซองมันยิ่งกว่าสไนอย่างนี้เนี่ย
support ด้วย support
โอ้ยไหวไหวไหวไก่
ทำพ่อ
เก็บปืน
น้อย
หน่อยดิ
เก็บปืน
ไปเร็ว
อยู่ไหน
อยู่ยาว
เดี๋ยวพี่ไป support อยู่
โหซองโดน
เฟียวเงาะไม่ต้องเลือดเฟียวเงาะไม่เหลือ
ไอ้บ้าเขาเลยทำสอง
โปเหรอ
โอ้
โปเหรอ
ย ทำไมโปมันไก่อ่ะโห
โปไก่อ่ะ
เอ้ยถ้าโปรแล้วเป็นงี้ถ้าโปรแล้วเป็นงี้มาเล่นกันก็ได้นะ
ไม่เจ๋งเลยอ่ะ โปปิดไปเถอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
อย่าเพิ่ง
เออโปงี้
ถ้าโปรแล้วเป็นงี้
ไม่ว่านั่นน่ะ
อย่าเพิ่ง
เอา
โปไก่
เตะนะ
สไนมา
แกผิดปืนแกผิดปืน
อย่าเพิ่งเตะมันนะ
แคนก็ตั้งเวล 6อ๋อยังจะโปอีก
อย่าเพิ่งเตะมันนะพี่ซูมชื่อ
แคนเวลตั้ง6แหม่ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อไปแล้ว คุณมีโปรโมของคุณผมมีโปรล็อกของผมก็พอแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
โอ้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 เฮ้ย
อยู่ไหน สามแยก
เฮ้ยยกสองตกเว้ย
โดนแล้วเจ็บแล้วตัวโปเจ็บแล้ว อยู่ยาว
Bomb has been planted.
อุ้ยระเบิดไม่ตายเว้ย
เอ้ยเก็บไม่ได้ไอ้บ้า
เจ็บแล้ว
<laughs> พอไปเถอะ
มันเจ็บแล้วมันเจ็บว่าโดน
ผลมาล่ะ
โปรดังฮัก
เอาไปหนึ่งทีนึงอ่ะ
เอ้ยไปแจ้ง GM ไม่ต้องโพส YouTube หรอก
ทำไม
โพสต์ในเฟซบุ๊กอ่ะแล้วก็ผมจะแชร์ให้ผมเป็นแชร์เป็น
มันเร็วกว่าไงมันอัพโหลดอ่ะ มันอัพโหลดเร็วกว่า
เฟซบุ๊กอัพโหลดเร็วกว่า
<laughs> โอ้โห โปเป็นโปรที่โคตรโหดอ่ะไม่ไหวนะ มันระวังระเบิดนะระเบิดรู้ดี
เออคลิปนี้มันมีผมติด
โอ้ย โหเกียน
คลิปนี้มีผมติดอยู่ด้วยเออ
ยาวเจ็บแล้วตัวนึง
มีติดทุกคนแหละเจ้า
ติดทุกคนนะครับ
ชัวร์ เอ้ยคลิปนั้นไม่มีผม
คิดตอนนี้ผม ใช่ใช่
Bomb has been planted.
มีตัวแสบ
อันนี้พี่
แสบรอ
โอ
เน
อะไร
้ย
โอ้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 โดน
ไปเร็ว
เจ๊เพื่อนบอกว่า
โอ้ยอยู่บีบัก
ดักกันเลยไหมอุ้ย
อุ้ยโป
เหี้ย
โดนทีโอ้ตุ้มตุ้มตุ้ม
หรือยัง ตัวนึงอะเจ็บแล้ว
กำ สามแยก
เออ เสียงปืนยิงกันวะ
แกแล้วไปยิงกัน แล้วก็เฮ้ย
วิ่งตัวบอก
มา
เอา
เอาตัวโป๊ะไอ้ตัวนั้น
ปล่อยไปปล่อยไปพี่เปลี่ยนกระสุนดิ
โอ้ยไอ้ชิบหาย
ปล่อยเอโปไป เฮ้ยอย่าหนีเกินไป
หมามันล้าแล้วไปแก้
เฮ้ยหนีเลย
แก้
ถูกเวลาไว้
เอา
เฮ้ยเพื่ออะไรวะเนี่ยนะ
บวกเลย
<laughs> ปัดพื้น
ดากอนบวกเลย
โอ้ยปอกระสุนหมดซูมแคนด้วยดูแคนดิหน่วยรบมณีลิน
โอเค เรียบร้อย ตามนี้นะ นี่ฮะอ่าฮะ
โปน้อย
อะไรผมซูมทุกคนเลย
โปไก่น้อย จะซูมทุกคนแล้ว
ถ้าเพื่อนมาโดนแบนนะอยากรู้
ถ้าเกิดเดินแบนก็ไปนักแคนอ่ะเหมือนกันไทย
แบนแคนเลยมันโปทั้งแคนเลย
แบนแคนเลย
แบนแคนเลยหัวแคนไม่ยอมเตะอะ
บอกตรง
โอเคเรียบร้อยเสร็จเลย
แต่ว่าสมรู้ร่วมคิดกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้าไม่
โอเคบ๊ายบาย
ใช่ GM เคยบอกไว้อยู่
ยอมเตะ
เอ้ากำดิ